สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาระบายสีงูค่ะ
สวัสดีค่ะป้าลุง วันนี้มาดูน้องมีนน้องไม้ระบายสีงูค่ะเร็วๆนะคะ เดี๋ยวไม่ทันสิบนาทีนะ ต้องให้ได้สิบนาที อย่าให้เกินสิบนาที
อืมหนูไม่รู้ว่าจะทันไหม
ตั้งใจ อืม ตั้งใจ เอาสีเทียนด้วยสีไม้ด้วยก็ได้
มินขอสี
พี่มินจะระบายอันไหนแม่จะหาให้
มีมีช่วยสีเอาสีเทียนมาให้พี่หน่อยอ่ะ
เอาสีเทียนให้พี่ไม้หน่อยลูก
อืม
เดี๋ยวค่อยกินข้าวระบายสีเสร็จแม่พากินข้าวนะคะ
นี่ไง
ให้น้องนอนก่อนสักชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ห้าโมงเช้า น้องน้ำมนต์นอนถึงเที่ยงกินข้าวพอดีโอเคไหม
อืม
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 เอาไว้ข้างหน้าสิลูกสี
อืม นี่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 
ระบายได้หลายสีเลยลูก
นี่ไม่งูต้องเกล็ดเหลือง
อืม
อยากให้งูเกล็ดเหลือง
ระบายดีๆน้องมายกหัวขึ้นดีๆลูก
อืม
ตั้งใจทำดีๆลูก
ในจระเข้ระบายสีอ่อนได้ไหม
ได้แบบไหนก็ได้แล้วแต่จินตนาการของเรา แต่ถ้าเราเคยเห็นของแบบของที่มันมันเสมือนจริงเราก็ระบายเสมือนจริงได้มันก็ดี
สีดำเหรอพวกสีดำหนูไม่กล้าระบายอ่ะหนูอยากมันเป็นสีเขียวเข้มแต่หนูมันสีเขียวไหนก็ได้อ่ะอืมอืม
ยกหัวทำดีๆลูกมา
อืมอืม
แม่ปิดเทอมหายไอกินไอติมได้เหรอ
ได้หายไอแม่ซื้อให้หรอก แม่ซื้อให้ถ้วยหนึ่งแบ่งกัน
อ้าว
เพราะว่าถ้วยหนึ่งมันถ้วยใหญ่
เอาสองอัน
ไม่เอาอันนึงแล้วก็มาตักแบ่งกัน
หนูหนูอยากได้กลวยอ่ะ
กลวยกินไม่หมดหรอกลูกเขามีแต่กลวยใหญ่เขาไม่มีกลวยเล็กเหมือนตอนเราอยู่บ้านเก่าเขามีแต่กลวยยี่สิบห้าบาทพวกหนูกินเยอะพวกหนูไอ
กลวยใหญ่ที่แหลมๆเหรอ
อืม
อืม
หนูอยากเอาตัวใหญ่
ไม่อะเหมือนที่บ้านเก่าก็มีกลวยใหญ่
อืม
แต่มันก็มีกลวยเล็ก
ให้หายไอหายน้ำมูกก่อนลูกสักอาทิตย์
ไอเอ็ม ไง
อืม
กลวยเล็ก
อืมเจ็บจัง
ไม่ใกล้สิบนาทียังใช่
จังเยอะ
ใกล้แล้วลูก
อ้าวเร็วจัง
อืมระบายไปเลยเดี๋ยวแม่บอก ตั้งใจอ่ะไม่ต้องเล่นจะได้เสร็จทันคลิป เอ่อ ให้ป้าลุงดูไม่ได้ระบายสีนานแล้ว
มัวแต่เล่น
โอ้ มีแต่ไม่ได้ระบายจะเป็นเทอมแล้วมั้ง กี่เดือนแล้วแต่เปิดเทอมพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาหกเดือนน่ะ ไปโรงเรียนหกเดือนน่ะ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ห้าเดือนกว่า ไม่ได้ระบายสีให้ป้าลุงดูเลย ทำดีๆสิลูกเวลาระบายป้าลุงจะได้มองเห็นตัวด้วย เออ อืม
งูงูไม่สวยเลย
ไม่เป็นไร ระบายเราตกแต่งได้ที่น้องทำ
ดู
น้องทำเละเทะแล้วพี่ไม้ก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้
มีดูงูทำไมลิ้นงูลิ้นแดงไม่ใช่เหรอมีนงูอะไรลิ้นฟ้าดำ เฮ้ย ไหน นานานา แม่งูลิ้นดำไหม
ลิ้นอะไรก็ได้ลูกลิ้นแดงลิ้นดำอะไรก็ได้
ดินแดง
ลิ้นเขียวไม่ใช่เหรอ
ดูในสมุดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเยหนูให้ดู ในกอไก่น่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ไม้เราไม่ทันนะลูก
น่ะ
ที่ไม่อยากคุยเลยนะ ที่อยากทำระบายสีก่อน
เออลิ้นแดงก็ได้ลิ้นดำก็ได้หรือไม่เป็นไร
ไม่สวยมากงูลิ้นแดงนะ
อืม
เออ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  อืมเสร็จแล้วเก็บ เก็บงู
อืมอีกอันนึงก็สีอะไรสีเขียวเหรอ
แม่ขอเล่นอันนี้ได้ไหม
แล้วยังมีเก็บอยู่
ลายเขาเอาสีอะไร
ไม่บอก สีน้ำตาล
อืม
ช่วยกัน
ในถุง
ลาตรงนี้หนูจะระบายสีเนื้อ
อืมระบายเลยเหรอ พี่มีนค่ะน้องนอนอยู่ค่ะ เล่นเบาๆนะพี่มีนไม่ยอมระบายสีเลยพี่มาระบายไปเลยลูก มาขยับมาทางนี้ลูก ขยับมาทางนี้นิดนึงเออโอเค
ทำไมกับพี่นายได้ไอติม
อืมพี่มาระบาย
แม่ขอเอาไอติมกลวยใหญ่ได้ไหม
มันมีแต่กลวยใหญ่ไม่มีกลวยเล็กให้หายไอก่อนลูก
หนูอยากเอาให้เอาสองอันน่ะ
อืม
แม่เอาสองอันได้ไหม
นี่ไงสีเนื้อ พอ
แม่ดู
ไม่เล่นแบบนั้นค่ะมันหล่นเสียงดังไม่เล่นหรอก
ให้มาติด
งูแดงเลย
น้องนอนให้น้องนอนก่อน
แม่ดูงูปากแดง ดู ทั้ง
หือ ชอบกินคนเหรอนางงูอ่ะ
งูมีพิษ
อ้าวเอาสีหนูทำไม
แม่แม่งูดำก็มีนะแม่งูดำ
ไม่เป็นไรค่ะพี่มาระบายด้วยเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่เปิดเทอมลูกเปิดเทอมซื้อใหม่
เนี่ย
ไม่ร้องไม่ร้องอ่ะพี่มาให้น้องก่อนพี่มาให้น้องก่อนพี่มาเอาสีไม้ก่อนก็ได้ลูก
หนูระบายให้
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้น้องมินต้องระบายอันนี้ค่ะมานี่มานี่ระบายอันนี้มามีมานี่
อ๋อหนูขอ
ให้พี่มายืมก่อนแล้วแม่ซื้อให้ใหม่นะเปิดเทอมเจ้ากล่องใหม่ไหมคะ หวงสีพี่แล้วเปิดเทอมเจ้ากล่องใหม่ไหม เอาไหมเออให้พี่มาระบายก่อนแม่ซื้อกล่องใหม่ให้
โอเคไหม
เออให้มาระบายเดี๋ยวเราไปซื้อกล่องใหม่เปิดเทอมให้พ่อพาไป
เอาขึ้นก่อน
พี่วายเป็นมัน
ซื้อ เอาเร็วๆเดี๋ยวพี่ไม้ไม่ทันเออให้ไม้ระบาย
มันก็จะ อืม อืม
ไม่เล่นแบบนั้นค่ะไม่เล่นแบบนั้น
หน้าหนูจะไม่เอาสีเหมือนตัวมัน อืม งูใหญ่มากเลย
ไม่ทำน้องมีไม่ทำค่ะ
แต่ หนู ต้องระบายให้มันสีเขียวอ่ะ แม่งูเหมือนกับกล้วย
แม่
อืม
งูเหมือนกับกล้วยสุกเลย กล้วยเหลือง
พี่ฮีมันเราใส่ขาหนู มาทำอาหารกัน
ไม่เอามาเสียงดังมีน
แม่แก้เสร็จแล้ว
อืม
เอาจานนี้ออกมา แม่บอกว่าให้ระบายสีเชื่อใจอันหนึ่ง ใกล้เสร็จแม่ใกล้สิบนาทีแล้ว
ไม่หาวนอน อืมระบายเลยลูก
ใกล้แล้วเหรอ
อืมระบายเลยแล้วแม่บอก
เสร็จแล้ว
อืมระบายเลยเดี๋ยวจะได้ยกให้ป้าลงดู
แม่ถ้าเสร็จแล้ว แล้วแล้วหนูขอวาดรูปเติม
ได้ได้
เป็นงูได้ไหม เสร็จแล้ว
อ่ะยกให้ป้าลุงดูลูก
งู แม่นกขอ ขอ
มาเร็วเหลืออีกสองนาที
ขอ
แม่จ๋าดู
ระบาย
ครับ
แม่กิน
อืม
แม่กินเร็ว
อืม
หนูทำเอง สองนาทีเหรอ หนูระบายน้ำนิดนึงให้เป็นน้ำก่อน น้ำเฉอะแฉะตรงงูเลื้อย ตรงนี้สมมติว่าฝนตก ฝนตก
แม่มันเนื้อสัตว์เหรอ
ใช่ แฮมเบอร์เกอร์
แต่มันไม่มี หัวมันเลยอ่ะ
อันนึงอยู่บ้านโคราชเหรอแฮมเบอร์เกอร์
ใช
เราได้เอามาไหมตอนนั้น
่ เอามาแล้วแต่มันหายมันอยู่ในบนบ้านหนูเลย
อืมอืม
นี่มันเป็นหญ้า ทุ่งหญ้าสีเขียว งูก็เลื้อยผ่าน ตามปกติ แม่ดูสิงูเลื้อยผ่านต้นหญ้า
อืม
เสร็จแล้ว
ไปป้าลงดู
ดูงูยักษ์ของหนูขนาดมันเป็นสีน้ำตาลแล้วหนูก็
อ่าอ่า
แปลงให้มัน
อ่าทำดีๆทำนิ่งๆน้องไม้ระบายสีปิดเทอมวันแรกค่ะคุณแม่ระบายสีเวลาเล่นก็เล่นเวลาระบายสีก็ระบายสีส่วนน้องมีนก็นั่งเล่นของเล่นข้างๆพี่ไม้
ขึ้นได้
สวยไหมคะป้าลุง เด็กๆมาระบายสีให้ดูค่ะ
แม่ แม่สวยไหม
สวยลูกอายกขึ้นยกขึ้นโชว์ป้าลุง คลิปนี้เด็กๆลาไปก่อนนะคะพร้อมกับภาพงูสวยๆกับน้องมีนนั่งเล่นของเล่น
ให้กด ติดตามช่องน้องมีที่มาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย